นะครับสวัสดีครับนี่เฉยๆไหมครับหนึ่งสามตัวเช็คซ่อม ตู้เย็น SHARP นะครับมีปัญหาฟ้าลงช็อตนะครับฟ้าผ่า สายไฟบ้านหรือต้นมะพร้าวเข้ามาที่สายเมนไฟฟ้าบ้านนะฮะ สายไฟเข้านี่ละลายนะกล่องนี้ระเบิดออกมาเลยนะ นี่ช็อตนะครับ ช็อตนี่สาย ลายกับนิวตันนี่ ช็อตเลยนะครับ
มันตีบเลยนะ ไม่อย่างนั้น
ดูรุ่นก่อน
ไม่อย่างนั้น
เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น no frost สองตัวนะ
ไปล้างตีน
อ่า เอสเจ
ไปนอนมื้อนั้นตั้งแต่นอนยากเลย
ขีดวาย สองสอง ที
เตะวันนั้นไหม
ขีด L เอส แอล นะครับ รุ่นนี้เป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
แล้วน่าจะกินข้าวแล้วเนี่ย
กระแส ศูนย์จุดหกแอมป์นะครับประหยัดไฟอ่ะ
เจ้ามา บอกไปก่อนเลย พริกน่ะอร่อย
เป็นน้ำยาสารหอมเย็น อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ นะครับ
วันหลังค่อยไปวันนี้ค่ำแล้ว
อยู่ด้านหน้า ก็มีติ๊กเกอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้า
บอกเราก็กินข้าวหิวข้าว
รุ่นนี้จะมี แผงอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้อันนี้แตกเลยอันนี้มันแตกอยู่แล้วบอลหรือมันเพิ่งแตกมา
ไหน
เนี่ย หรือมันช็อตแตก
น่าสิซอสบอก
อืม
ปกติมันบ่แตกนะ
อืมอันนี้แตกเลยนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวแกะดู ช็อตแน่นอนละที่ไอช็อต
มันบ่ซอสโอ้บ่ซอสว่าซั่นบ่แตกนะ
อืม แกะดูนี่กัน คอมเพรสเซอร์ก่อนเลยนะครับ C
จะขับค่ำเด้อ
อ่ะ พี ที ซี โอเค อ่ะมีรอยไหม้นะครับ overload ก็มีรอยไหม้นะครับ เดี๋ยววัด โอห์มคอมเพรสเซอร์ดูก่อนนะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับ
เคยกินอันข้าวแกกินอะไรเหนียวข้าว
แล้วก็ zero วัดหลังสตาร์ทขึ้นเลย ขึ้นอยู่นะ ห้าสิบโอห์ม รันกับคอมมอน เช็คก่อน ยี่สิบโอห์มนะมีโอห์มนะครับ วัด overload นะครับ เดี๋ยว อ่า overload ขาดนะครับ พี ที ซี อืม เช็คตัวอย่าง ลงหนักเนาะ overload ขาดเมื่อกี้โทรศัพท์เต็มเมมเต็ม
ใจลอยกูก็จะถามตัวเนาะ
กำลังนี่อยู่เนาะ พี ที ซี อ่ะ พี ที ซี มีโอห์มนะครับ สิบห้าโอห์มอ่ะ พี ที ซี ไม่ช็อต overload ขาดไปนะครับ แล้วก็สายไฟตรงนี้ overload ละลายนะครับ คอมน่าจะรอดอยู่มั้ง เพราะว่า overload ตัดนะครับ overload ไม่ขาดนะครับเอาวัดรั่วก่อน มีโอห์ม เทียบกับกาวนะครับหรือโลหะ ขาใดก็ได้ขาหนึ่งนะครับ อืม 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 ขึ้นมือช่างแมวแล้ววะเนี่ย มือไปแตะไม่ได้นะ อืมก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเคไม่รั่ว เย็นนะครับ สายไฟขาดละลาย overload ขาด พี ที ซี ยังใช้ได้ cap run หรือตัว power factor ยังยังใช้ได้นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวดูด้านในครับแค่เคียวปล่อยตัวนี้นะตัว แปะฝาปิดเนี่ย นี่น่าจะมียึดตัวล่างตรงนี้อยู่นะ ตัวนี้มีเกียร์ปล่อยด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ ต้องหลอด แอล อี ดี โอ้หลายล็อกหลายซ้อนเหมือนกัน สรุปต้องเอาข้างบนออกนะครับ มันแตกอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ช่างแมวดึงแตกนะ มีกล่องอยู่นี่นะครับ ดูแผงมันช็อตขนาดไหน แผงก็ ช็อตประมาณนี้นะครับแผงมัน เดี๋ยวต้องไปไล่ดูก่อนนะครับ ว่ามันพอซ่อมได้หรือต้องเปลี่ยนยกแผงนะครับ นี่การฟ้าผ่านะครับเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เสียแน่นอนนะครับ โอเคครับถอดแผงได้อยู่ตัวนี้จะออกยากนะครับ อ้าว ในคาดน้อย อ๋อ ขานี้ขาดนะครับเนี่ย ขานี้นะ ขาที่ออกยากๆตัวเนี้ย ละลายสายสีน้ำตาลนะครับ ซ็อกเก็ตนี้ขาดเนี่ย เป็นไฟเข้าบอร์ดนะครับตัวนี้ โอเค เช็คดูทีนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงเช็คดูอะไรอีกทีนะครับรอดไม่รอดว่ากันอีกที สวัสดีครับ